ครับผมเด็กชายปาติชัยราชกิจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวริศรคงใหญ่ค่ะ วันนี้
มาจากโรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคม
วันนี้เราจะมาแสดงเรื่องกระต่ายกับเต่ากันค่ะ ติดตามรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งมีนิสัยโอ้อวดว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่าใครๆเจ้าเต่าเดินต้วมเตี้ยม
คิด มันเห็น
ก็พูดจาเยาะเย้ยว่าเต่าเดินช้าต้วมเตี้ยมแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงเจ้าเต่าโมโห
เจ้า
จึงท้ากระต่ายแข่งวิ่ง กระต่ายรับคำท้าทันที คิดว่าตัวเองต้องชนะแน่ๆถึงวันแข่งขัน
เมื่อ
มีสัตว์ต่างๆมาเชียร์กันอย่างมากมายจอมโอ้อวดพูดจาเยาะเย้ยเจ้าเต่าก็ออกตัววิ่งนำเจ้าเต่าไปก่อน
กระต่าย แล้ว วิ่ง
เจ้าเต่าก็วิ่งตามอย่างตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ กระต่ายวิ่งได้ครึ่งทางคิดว่าตัวเองต้องชนะอยู่แล้ว
ก็
จึงนั่งพักใต้ต้นไม้ก่อน แล้วก็เผลอหลับไป เจ้าเต่าก็วิ่งจนสุดกำลังสุดแรงไม่ย่อท้อเต่าวิ่งผ่านกระต่ายไปแล้วกระต่ายตกใจสะดุ้งตื่น
อย่าง เจ้า กระ
เห็นเจ้าเต่าวิ่งผ่านไปไกลมากแล้ว มันจึงรีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็วหลังเจ้าเต่าอย่างสูสีเต่าใช้แรงเฮือกสุดท้ายเฉือนชนะกระต่ายเข้าเส้นชัยไปก่อนต่ายก็ฟุบนั่งร้องไห้เสียใจ
ไล่ เจ้า จน วิ่ง กระ พลาด
ถ้าเจ้าเต่าซะจนได้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพยายามอยู่ที่ไหนสำเร็จอยู่ที่นั่น
ให้ ความ ความ
ศึกษาปีที่ 6
ศึกษาปีที่ 6ขอจบเพียงขอเราสองคนขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ